ผมไลฟ์สดครับฟุตบอลกีฬานักเรียนระหว่างโรงเรียนครับ พี เอ็ม Prime Minister ระหว่างประชามงคลกับพระแท่นนะครับช่วงนี้ครึ่งหลังครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ ทีมพระแท่นชนะมาเก้าศูนย์นะครับ แต่มาเจอประชานี่ยังยิงไม่ได้ประชายังไม่เคยได้ลงสนามเลยครับเป็น เป็น แมตช์แรกครับ ผ่านรอบมาโดย เส้นทาง สะดวกสบายครับได้บายมา อ่ะมาดูตัวผู้เล่นครับหมายเลขยี่สิบห้า จำชื่อไม่ได้ หมายเลขยี่สิบเอ็ดก็จำไม่ได้ครับลงมาใหม่ยกชุดครับครึ่งแรกจากครึ่งแรกมีเมซ่ากับพันที่เหลืออยู่กับสายสามคนครับ อ้าว พระแท่นก็น่าจะเปลี่ยนวิธีการเล่นครับมีการเคาะมากขึ้นนะครับเคาะมากขึ้นประชามงคลก็ไม่ขยับ พระแท่นเกือบโดนไล่ลูกแล้วครึ่งแรกแต่ครึ่งหลังไม่รู้จะเป็นยังไงครับอาจจะ เก็บฟอร์มอะไรไว้หรือเปล่ายังไม่เห็นครับเพราะว่ายิงมาเยอะครับตรงนี้ยัดกลางเข้ามาติด ไอ เจ หก ครับ ไอ เจ หก ยังเคลียร์ไว้ได้ ไอ เจ หก นี่แหละซิกที่แปลว่าหกนะไม่ใช่ป่วยนะแต่วันนี้ป่วยครับหมายเลขหก เมื่อคืนกินยาไม่วันเช้ากะว่าพาไปฉีดยาอ้าวลูกนี้หลุดพระแท่นยิงสายปล่อยออกครับสายปล่อยออก กล้องมัวเลย อ้าวกล้องมัวเกิดจากเน็ตปะกล้องมัวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเช็ดกล้องหน่อยนะ เช็ดกล้องแป๊บหนึ่งนะ ท่านผู้ชมขออนุญาตเช็ดกล้องแป๊บหนึ่งนะกล้องมัวมากอ่ะมัวไหม อ่าเดี๋ยวผมคว่ำกล้องลงหน่อย แสงอาจจะไม่พอ โอเค เดี๋ยวผมขยับนิดนึง อ่ะดูต่อครับ เมื่อครึ่งแรกผมถ่ายวิดีโอไว้นะครับครึ่งหลังผมเป็นไลฟ์สด วันนี้ไม่มีขาตั้งกล้องนะไม่ไม่เอาไม้กันสั่นมานะไม่เป็นไร ลูกนี้ โยนมาปล่อยทรายไม่ปล่อยออกครับทรายจับไปได้ครึ่งแรกทรายไม่ได้ใช้มือเลยใช้เท้ารับอย่างเดียวเลยนักกีฬาแฮนด์บอลแต่ไม่ใช้มือใช้เท้าอ้าว ขอบคุณดาวนะครับสิบบาทใช่ป่ะเนี่ยผมก็ดูไม่รู้เรื่อง อ่ะ ไอ้รถลงมาแล้วไอ้เจไอ้ พันนะครับจิ้มครับฉีดยาลูกนี้ฉีดยา พันว่าจะไปเป็นหมอแล้วครับฉีดยาเป็นหมอปศุสัตว์นะครับ ฝึกงานจะไปฝึกงานฉีดวัวฉีดควายครับหมอต้นวัวต้นควายนี่แหละ ฉีดยาเมื่อกี้ฉีดยาไปลูกบอล ไม่ตรงครับหมายเลขหกเหมือนกันครับของพระแท่น อ่า พระแท่นก็เคาะเหมือนเดิมครับแต่ว่าประชามงคลไม่ไม่เปิดช่องครับไม่ขยับถ้าขยับขึ้นอาจจะมีช่องครับโค้ชก็เทรนมาโอเคอยู่ ลูกนี้ยัดไกลสายสายไม่ใช้มือครับบอกแล้วสายไม่มีมือ เห็นบอลอ้าวลูกนี้จับบอลเกือบพลาดครับคืนคืนจับบอล ลูกนี้เอ้ยกองหน้าไม่เป็นไรครับลูกตรงกลางตัดได้ครับพระแท่นพระแท่นตัดได้ ไอ้พันจับไว้ได้พันให้ง่ายๆให้รถรถเคาะให้เดนหน้าสุน่าพักบอลหาบอลไม่เจอครับจิ้มไม่จิ้มก็หลุดเลยตอนนี้หลุดไปสองหลุดไปสองซ้าย ซ้ายโอ้สกัดไม่ได้โอ้โหไม่รู้กล้องทันเปล่าโอ้โหลูกนี้หลุดเดียวกล้องไม่ทันครับผมลุ้น ขออนุญาตนะครับยัด ขออนุญาตขอทานอภัยครับเมื่อกี้หลุดเดียวสายเซฟไม่ได้ครับบอกแล้วสายไม่ใช้มือใช้มือนะครับเมื่อกี้ พันติดพันเคาะขึ้นมาติด ก็ยังได้ครับหมายเลขเก้ารถรถให้ให้ยกยกลงมาแล้วครับยกยกครึ่งแรกนี่เล่นได้ดีมากครับเปลี่ยนตัวลงมาเล่นได้ดีมากยก อ่า ผ่านขึ้นมาเปิดครับ น่าจะเปิดเกมแล้วครับ เพราะว่า ไม่มีอะไรเสียแพ้ลูกเดียวก็แพ้ชนะลูกเดียวก็ชนะครับไอ้พันขึ้นสูงแล้วครับขึ้นไปเปิดมุมไอ้ยกลงมาเล่นกลาง ไอ้ยกโมสามครับไอ้รถเมซ่าโมสามต้องลูกนี้ว่าไงเฮ้ยเห็นบอลเปล่า ไอ้พันวิ่ง ไอ้เจหกวิ่งครับ วิ่งลงมารับครับขึ้นไปเล่นแล้วลงมารับน่าจะใช้กำลังเยอะ ถ้าชนะพรุ่งนี้ได้ดูต่อครับ ยกตัดเกมไม่ได้ครับ เมื่อช่วงครึ่งแรกหมายเลขสิบเก้านี่ไอ้ส่วนไอ้รถน่ะตัดเกมได้ดีมากครับลูกนี้ปล่อยให้เขาเล่นนะลูกนี้หลุดหลุดไอ้ยกหลุดยกหลุดยกหลุดได้ปั๊มไอ้ไอ้รถไอ้รถยิงยิงรถยิงไม่ยิงครับ ลูกนี้ผักครับผักไม่ใช่เนื้อครับผักครับ ไม่ใช่หมู ผักอย่างเดียวครับไม่มีหมูปนเลย ผักใครวะ ไทยไลฟ์สดไป ไปแชร์ให้ลุงหน่อยไป เมซ่าครับลงไปได้นาทีเดียวครับเจ็บ เปลี่ยนออกเพิ่งจะได้ลงมาช่วงท้ายๆนี่เอง น่าจะไม่ลอยครับไม่ฟิตเมซ่านี้เท้าหนักนะครับ จอมเตะเท้าหนักที่สุดในทีม ยกเท้าไม่ขึ้นครับเท้าหนัก เฮ้ ดูดิหนักแค่ไหนลูกนี้ยิงเป็นประตู เป็นประตูที่เซฟได้ครับผมพูดไม่จบนะ <laughs> เป็นประตูเซฟได้ครับเมื่อกี้อ้าวลูกนี้ตามหาไม่มีใครครับไม่มีใคร วื้อว่ากว่าครับเกมอาจจะไม่ได้สวยงามครับแต่ว่าปชม ชุดเขียววื้อว่ากว่าเยอะ ลูกนี้ติดยก ติดยกครับติดยก พระแท่นดูจะเป็นแบบ pattern มากกว่าครับเคาะไปเคาะมา pattern เยอะไป ก็มีหลุดสามเหมือนกันนะพระแท่นเอ้ยหลุดตัวเดียวนะครับลูกนี้เมซ่า ไม่เข้าใจกันพันพันเขี่ยออกไปเขี่ยออกข้างไปครับ เมซ่าลงไปเล่นต่ำไปนิดนึงนะครับเพราะว่าตัวเก่งจะต้องไปช่วยรับเยอะหน่อยไม่เป็นไร ไอ้โยกก็พอเล่นได้ครับ ขอบคุณนะท่านผู้ชมสองคนคอมเมนต์นะครับลูกนี้ยิง ติดพัน รถไถไว้รถไถไว้ รถไถไว้ไถไม่อยู่ครับรถนี้ รถไถรถไถ ไถบนออกไปเลยครับ น้องปายครับขอบคุณน้องปายครับแชร์ให้ เห็นเว็บๆใช่ปะ คอมเมนต์มาได้นะครับแต่ไม่มีเวลาตอบหรอก รถรถตัดรถตัด รถตัดรถตัดไม่ตัดครับพันพันไปเองพันจับยาวครับจับยาวบอลกลมๆจับยาวได้ไงวะไม่เป็นไรครับ สนุกเขาละ แพทเทิร์นมาแล้วแพทเทิร์นจับหนึ่งจับสองซ้ายซ้ายเกือบพลาดนะลูกนี้ เอามือแบออกไป <laughs> ไม่ดูไม่เจอบอลเลย นักกีฬาแฮนด์บอลครับซ้ายไปแข่งระดับประเทศมาแล้วไอ้รถใช้ ตรงนี้ฟาวครับ ที่จริงจังหวะแรกประท้วงอะไรก็ไม่รู้มีประท้วง แต่ว่าจังหวะที่สองครับกรรมการเป่าเป็นจังหวะที่สอง โดนมือได้โดนมืออ่า มั่วครับมั่ว กรรมการตัดสิน ว่าแฮนด์บอลครับเป็นจังหวะแรกครับจังหวะที่สองที่ไป เราไปผลักเนี่ย มันฝ่าตั้งแต่แฮนด์บอลไปแล้วจะได้เปิดโดยหมายเลขหกครับ ไอ เจ ซิก พันอิสรีจันโคตรครับ โยนลงๆเข้าไปครับน้ำหนักเบาเอ้ยรถไอ้รถไอ้รถไถรถไถรถไถไม่อยู่ครับรถไถไม่อยู่ลูกนี้พลาดครับพันพลาดพันพลาด ไอ้ตายเยี่ยมโอ้โหกล้องไม่ตามครับโทษที ไอ้ยกยกไปหลอกกันไอ้รถหลอกไอ้รถยกไม่เป็นไรครับ เหลือเจ็ดนาทีครับ ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ รายงาน ความเคลื่อนไหวครับอ้าวช่วยกันแชร์ครับประชามงคลเด็กประชามงคลใครเป็นเด็กประชามงคลช่วยแชร์ครับ เราไม่มีเวลาตอบคอมเมนต์นะเด็กพระแท่นก็แชร์ได้ครับพระแท่นก็แชร์ได้ครับ อดีตเด็กพระแท่นก็แชร์ได้ครับ มีเด็กเราที่เคยไปเรียนพระแท่นก็มีนะครับ จะเป็นผู้ชาย ช่วยแชร์ได้ครับ ลูกนี้ยิงไปไอ้ทายเข้ามาแล้วโอ้โหลูกนี้หลอกกันเองไอ้พันกับไอ้ทาย เป็นประตูเลยลูกนี้ไปบังประตูนะครับ โอ้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับลูกนี้เพอเพอเพอลูกนี้เพอ เอาเข้าเรือนอกครับ ขอบคุณนะครับท่านผู้ชมสามคน แล้วหกนาทีครับต้องแก้ต้องแก้เราเกมเราเหนือกว่าครับแต่ไปไว้เพอนิดเดียว เพอนิดเดียวไม่เป็นไร เอาช่วยกันแชร์ครับสามคนก็แชร์ให้มันมีคนดูสักสิบคนก็ยังดีเพื่อความสนุกสนาน เพื่อเพื่ออะไรก็ไม่รู้เพื่อตังค์นี่แหละเพื่อไม่ไกลส่งดาวให้ผมสักดวง อาเด็กประชามงคลแชร์หน่อยเร็ว หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับสกอร์นู่นสกอร์ พระแท่นนำครับพระแท่นนำหนึ่งศูนย์ พลาดไปนิดนึงครับเพ้อเพ้อจากลูก ตั้งเตะด้านข้างครับ ไปบังกัน ไอตัวเก่งนั่นแหละ ทั้งคู่ เดี๋ยวขอสูงออกหน่อยนะ มาจากขากล้องมา มันตัดนิดนึง ก็อยู่ไอ้พันขยับขึ้นมาครับเปลี่ยนเทคนิคไอ้พันขยับขึ้นบนไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับ เอาลั่งมาไหม จริงพันมันเตะไม่หนักครับ อ้าวลูกนี้ ไปช่วยลูกลูกเดียวลูกโอ้ยจับบอลจับไม่ดีครับจับไม่ดีพันยังได้ครับไถพันไถ เมตายิง ยิงเป็นประตู เป็นประตูเป็นประตูโอ้โหเทคนิคเปลี่ยนมาถูกตัวโอ้โห เมตายิงครับสุดยอดสุดยอด อ่ะช่วยกันช่วยกันแชร์เลยแล้วประชาชนแล้ว ยังมีโอกาสครับ แก้เกมได้สูงเลยครับ บื้อว่ากว่าดีกว่าแต่เราไปพลาดนิดนึง เปลี่ยนเทคนิคใหม่เอาหลังไปหน้าเอาหน้าไปหลังลูกนี้โยนไอ้ไส้ไอ้ไส้เพอไอ้ไส้เพอไอ้ไส้เพออีกแล้ว ดีนะติดปลายมือนิดนึง เมษาเมษา ถ่ายไว้ถ่ายไว้ ให้รถออกแล้วไม่มีรถไทยแล้ว ไม่มีตัวไทยไอ้พันไอ้พันขึ้นบนไอ้พันขึ้นบน อ้าวลูกนี้เป็นไรล้มอาจารย์ฟาวเปล่า ไม่ฟาวเลยอาจารย์โอ้โหอาจารย์นี่ <laughs> แชร์นะครับแชร์ลูกนี้ได้ลูกตั้งเตะยัดขึ้นมาไอ้พันเก็บได้ไหมไม่ได้เคลียร์ครับเคลียร์ครับกลัวสิสงสัยกลัวเตะออกเลย แน่จริงก็จะเตะออกดิเออ อ่ะดูต่อครับดูต่อ ดูต่อลูกนี้ตั้งเตะ ยัดเข้ามาไอ้พันขึ้นไปทำไมไอ้พัน จับบอลพันเต็มที่หน่อยลูกเต็มที่หน่อยอย่ายิ้มอย่ายิ้มดุดุหน่อยให้เขากลัว ดุหน่อยให้เขากลัว บิบบิบเพชรเพชรเพชร ไอ้ตายสุดยอดไอ้ตายออกบอลไอ้บอลติดอืมติดอีกเข้าบอลเข้าบอล เฮ้ยเกือบเลยเอ้ยกล้องก็ไม่ทัน โทษทีโทษที หลุดครับหลุดไอ้ตายออกบอลพลาดนะครับ ไม่เข้าบอลกันแล้วเหนื่อยหรือไงลงใจเหนื่อยไอ้พันจับบอลได้ไอ้พันยังไม่ไม่ทำอะไรไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันนะครับแต่กับลูกที่ได้มาก็คือเก็บบอลดักแดนบนแค่นั้นเอง ยัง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 ไม่เข้าจังหวะ อ่าเอายกลงมานี่ยกตัวเก็บบอลดีครับ ยัดเข้าไปให้ดันตามนู้นหลุดครับหลุดลงมาช่วยกันลงมา โอ้โหหลุด ไอ้สายโอ้ยไอ้สายออกแล้วกล้องไม่ทันอีกแล้วโอ้โหหลุดเดียวครับโทษที ไอ้สายเตะไม่ได้ไล่ลูกครับสายช่วยไปไล่ลูกครับ เราเริ่มจะไม่ค่อยวิ่งกันแล้วนะครับดูแล้ว ลูกนี้สายออกมาอีกแล้วสายได้อีกแล้วครับสาย สายออกได้ดีครับเราเริ่มจะไม่ช่วยกันครับตัวผู้เล่นตัวผู้เล่นเหมือนจะหมดครับเหมือนจะลวนเหมือนจะลวนนิดนึงเปลี่ยนเปลี่ยนระบบอาจจะ อาจจะมีจังหวะที่มัน ไม่เข้านะครับเปลี่ยนเอาหน้าไว้หลังเอาหลังไว้หน้าครับ อายกขึ้นหน้าแล้วอายกขึ้นหน้า อ่าเมษาเมษาตัวทำเกมเมษาได้บอลเมษาเลี้ยงหลบแน่นอน เมษาชอบเลี้ยงอยู่แล้วเข้ากลางเข้ากลางลูกนี้หลุดหลุดหลุดเดียวหลุดเดียวลูกเดียวยิงเป็นประตูเป็นประตู นำแล้วยิงสามนาทีครับท่านผู้ชมโอ้โห สนุกสนุกสนุก บอกแล้ว ไอ้พันออกแต่แรกแล้วนำแล้ว เล่นแล้วอย่าเผลออย่าเผลอตายอย่าเผลอ ยกเล็ดยกเล็ดหลุดอีกแล้วตัวยิงทำประตูได้ครับหมายเลขอะไรนะหมายเลขสิบห้านะตัวทำประตูที่ลงมาช่วงท้ายๆครึ่งแรกครับเล่นเล่นไปเล่นมาเล่นดีเฉย ไม่เป็นไร บอลบางทีมันมีลนมีลานกันได้นะครับลูกนี้ตั้งเตะจากริมเส้น ยิงเลยครับลูกนี้ไม่หลุดก็ไม่ผ่านหมายเลขเก้ายกไม่ทันยกเข้ามายกไม่ทันลูกนี้ปั๊มได้ปั๊มได้แล้วหมายเลขสิบห้าเด่นเลยครับเด่นเลยเด่นเลยกลายเป็นเด่นเลยเอารถก็มาแต่เมื่อไหร่เนี่ยรถไถลงมาแต่เมื่อไหร่ มันได้ฉายามาแล้วรถไถ มันชอบไถไปทื่อๆครับบางทีมันต้องมีโยกบ้างนะหมายเลขสิบเก้า ไอ้รถไถ มือทุ่มนะรถไถมือทุ่มเตะอัดแม่งเลยรถไถรถไถเตะยันเข้ามาตรงกลางตรงกลางเก็บได้ไหมเก็บไม่ได้คืนดิเก็บไม่ได้คืนดิคืนไม่ได้ฟาวดิตรงนี้เคลียร์เคลียร์เคลียร์ เคลียร์ตาย เออ ยกเก็บยกไปเก็บเราให้พร้อมเล่นเลยลูก นี่นี่ภาคบอลหรือเชียร์ก็ไม่รู้เชียร์นะเชียร์นะไม่ใช่ภาคบอลนะผมเชียร์นะไม่ใช่ภาคบอล <laughs> ช่วยกันแชร์นะช่วยแชร์ประจำคนช่วยแชร์หน่อยเร็วไอ้สายสายไม่มีมือครับสายไม่มีมือนักกีฬาแฮนด์บอลแต่ไม่ได้ใช้มือครับ เพราะว่าตอนไปแข่งแฮนด์บอลนะมันมีตัวจริง มีนี่เป็นเป็นโปรตัวจริงครับ พระแท่นพระแท่นว่าไงพระแท่นว่าไงพระแท่นรถ เออลูกนี้ใช้ตัวเซฟไปได้หมายเลขสอง เออสองลัง เลขหนึ่งนาทีสามแปดวิ โยนขึ้นมา ติดรถไถรถไถเตะยัดให้ยกยกกระชากหลุดเดียวหลุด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 ครับหลุดหลุดยาวจับยาวจับยาวลงมาลงมาที่ยก ยกลงมายกลงมายกลงมาหลุดอีกแล้ว <laughs> ใช่ท่านผู้ชมรำคาญเลยครับรำคาญตากล้อง ออกไปหมดเลยตะโกนครับ รถลงมารถรถลงมารถลงมารถมาไล่นะเร็ว เอาไอ้เจหกลงมาไม่มีเกมรับเกมรับไม่มีเลยนี่เล่นเกมลุกเพื่ออะไรเนี่ย นำอยู่ในเนี้ย ไม่รู้ละ ไอ้พันมันก็ไม่เก่งเดี๋ยวมันตัวใจบอลเอาขึ้นไปข้างบนมันไม่เป็นเท่าไหร่หรอมั้งไม่รู้ละมันก็คงจะพอสมควรอ่ะ ตัวทำอ่ะยิงรถยิงโอ้ยรถเคลียร์เลยยิงไอ้รถไทย ไม่เป็นไรรถไทยยิงไป มันชอบไทยครับมันชอบดันไทยทื่อๆมันไม่มีกัน อ้าว ประชาได้ครับประชามงคลได้จ่ายให้ไอเจหกไอเจหกยัดยัดลูกนี้ไม่เข้าครับ เอาลูกนี้เพชรไม่อยู่ครับเพชรสูงประชามงคลเล่นเพชรครับเล่นเพชรเพชรว่าไงเพชรสูงเพชรสูงยัง ติดไอ้พัน เอาน้ำชาน้ำชาลงมาทำไมเฮ้ยน้ำชาเตะแรงๆน้ำชา น้ำชายิงน้ำชายิง สิบสามวิสิบสามวิสิบสามวิชนไว้ชนไว้ไม่เลยค่ะชนไว้สิบสามวิแปดวิลุดไอ้พันไอ้พันไอ้พัน ไอ้พันยิงรถไถ รถเลยรถแล้ว หมดเวลา หมดเวลา โอ้ยสะใจครับสะใจ โอ้ยพรุ่งนี้ผมต้องมาใช่ไหมเนี่ย ผมต้องมาใช่ไหมเนี่ย ท่านผู้ชมเอาแชร์ไปก่อนแชร์ไปสักสิบแชร์คนยอดวิวเยอะๆผมถึงจะมานะครับ ผมรับปากว่าจะมาก็ต้องมานะครับแต่ต้องแชร์เยอะๆแชร์ให้ผมหน่อยเร็ว ผมจะได้มาไลฟ์สดให้ดูต่อครับประชามงคลแชร์เร็วเด็กประชามงคลแชร์หน่อยเร็ว ช่วยผมแชร์หน่อยเร็ว มา อาจจะรำคาญเสียงภาคครับจริงๆแล้วมันอยู่ใกล้ตัวผมผมไม่ได้เอาไม้กันสั่นมาก็เลยมันอยู่ใกล้มือครับใกล้ปากเนี่ยไม้มันจะดังหน่อย หวังว่า เอ ห้าห้า นะจะตัดเสียงรบกวนได้นะ ตัดเสียงที่มันว้าวว้าวว้าวนะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสามท่านคอมเมนต์มาให้ผมทำอะไรคอมเมนต์มาครับคอมเมนต์ได้เลยครับแล้วก็ไปแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดไลฟ์แล้วนะครับขอบคุณครับทุกท่านนะครับสี่ท่านนะครับขอบคุณมากเลยครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันใหม่แชร์ครับถ้าแชร์ผมก็จะมาแชร์เยอะๆผมก็จะมาครับมาไลฟ์สดให้ท่านผู้ชมได้ดูครับรอบแปดทีมครับพรุ่งนี้รอบสี่ทีมครับประชามาประชามงคลยังอยู่ครับ สำหรับวันนี้ ขอพูด คำว่าสวัสดีครับ เน็ตหาย เน็ตหายเน็ต